เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกอาสววีแล้วก็ channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมารับของฟรีใน Roblox นะครับผมเป็นของฟรีที่แบบว่านี่เลยคุณผู้ชมเป็นแว่นตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เท่มากๆเลยเป็นสีฟ้าม่วงนะครับผมถ้าสมมติว่าผมใช้อวตารเก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าแว่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกของผมที่จะเอามาใช้ด้วยนะคุณผู้ชมก่อนอื่นนะครับผมผมขอนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเอาละถ้าคุณพร้อมกันแล้ว let's go นี่เลยครับผม map Nike Land นะครับผม Snowball Fight นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description down below เลยนะครับผมโอ้โหตีสองอีกแล้วคุณผู้ชมเอ้ยเอาละกด play ไปเลย หลังจากที่คุณเข้ามานะครับผมรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับอ่าห้าพอโหลดเสร็จนะครับผมเรากด got it ตรงนี้ไปครับผมนี่เลยคุณผู้ชม Snowball Fight นะครับผมเขาจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณสามารถเดินเข้าไปหา Snowball แล้วก็หยิบมันขึ้นมาได้ทุกครั้งเลย แล้วก็เอามาปาใส่เพื่อนแล้วมันจะนับเป็นหนึ่งฮิตนะแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยคุณผู้ชมเราจะต้องอ่ามันดูตรงไหนวะมันดู quest อ๋ออันนี้มันคือ quest โอเคคุณผู้ชมคุณเดินมาตรงนี้เลยครับผมคุณเดินลงไปเลยอ่าคุณเดินลงไปเลยแล้วคุณก็เก็บ snowball มานะครับผมแล้วก็ปาใส่เพื่อนนะครับผมคุณจำเป็นที่จะต้องปาแล้วนะแบบ map นี้มันก็จะ lag นิดหน่อยนะครับผมคุณผู้ชมผมมาเล่นนี่ก็ lag เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ lag นะครับผมแต่ทำไมอ๋อผมเก็บ snowball มาแล้วมันอยู่ที่มือผมแล้วเราก็ต้องเข้าไปแล้วเราก็ต้องกดคลิกตรงที่บนหัวใช่ไหมอ๋อคุณผู้ชมเราจะต้องกดตัว Q ใส่เขาเราไปเก็บปุ๊บแล้วเราก็กดตัว Q นี่ไงกดตัว Q แล้วปาปาใส่คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมนี่นี่เราจะต้องไปปาคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมพอปาเนี่ยมันก็จะได้หนึ่ง tag นะครับผมกิจไอที่ผมจะให้คุณทำเลยเนี่ยก็คือต้องปาเพื่อนนะครับผมให้ครบ สามสิบ คนนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ สามสิบ คน สามสิบฮิตอะปาใครก็ได้นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมได้มาแล้วนี่สิบห้านะครับผมได้มาแล้วแล้วต้องปาให้ครบ สามสิบ นะครับผมผมก็จะเอ่อไล่เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไปปาใส่เขานะครับผมแบบนี้คุณผู้ชมอ่าเราได้สี่แล้วใช่ไหมอ่าเราเก็บครับผมเราเก็บครับเราเก็บครับเราเก็บครับอ่าเราเก็บแล้วเราก็ปาครับผมอ่าปาเอาอยู่ไกลอีกโอ้โธ่เอ้ย เอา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 โอเคเก็บครับระหว่างนี้เราเก็บก่อนอ่าเราเก็บก่อนเราไปตรงที่กันคนเยอะๆดีกว่าคนดูครับเราไปตรงที่คนเยอะๆดีกว่าอ่าฮะนี่เลยครับผมคนดูมันอยู่ตรงนี้ปาใส่มันปาแล้วได้หนึ่งฮิตไปอีกที่ไปอีกที่ไปอีกที่น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับคนนั้นนี่นี่เราเริ่มคนนี้นี่นี่เราเอาคนนี้ เอาให้ครบสามสิบนะครับผมอีกเจ็ดลูกนะครับผมอีกเจ็ดลูกเราก็จะได้ achievement ได้ของฟรีแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเออเออเดี๋ยวโก้กดตัว Q นะครับผมหรือว่ากดตรงนี้นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมอีกสามอันหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมได้ achievement มายังอ่ะได้มายังอ่ะอ๋อนี่ไงสี่สิบห้าคุณผู้ชมไม่ใช่สามสิบผมขอโทษผมขอโทษเออต้องได้สี่สิบห้าคนดูครับเออต้องได้สี่สิบห้าโอเคโอเคเนี่ยอีกสี่สิบห้าอันนะคนดูนะไม่ใช่แบบว่าเริ่มต้นแล้วนับสี่สิบห้าเลยแต่ว่ามันเป็นสี่สิบห้าอันไม่ใช่สี่สิบห้าอันแบบถึงว่ารวมทั้งหมดอ่ะคนดูครับผมขอโทษนะมันมันดึกแล้วผมคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมว่าปลาไก่นี่เนี่ยผมก็ปลาไก่นี่รัวๆเนี่ยไอ้รับบอลนี่ไปรับบอลนี่ไป เรียบร้อยครับผมคนดูครับได้ achievement มาแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยซิว่าเอ่อตอนนี้นะครับผม achievement ไอไอของฟรีที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยหรือยังอันนี้นะครับผมคุณผู้ชมอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยไหนครับคนดูเข้ามาดูกันหน่อยครับผมว่าของเข้าเป็นที่เรียบร้อยหรือยังนะครับอันนี้เลยนี่เลยนี่เลยได้ของฟรีกันมาแล้วนะครับผม Nike New Year's Google ไอ้ Goggle นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมรักทุกคนมากๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนรักนะจุ๊บมั่ว